เราสามารถปลูกเองและขายเองได้ โดยที่เราไม่ต้องผ่านคนกลาง เราสามารถเอาไปต่อยอดให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ไปสร้างรายได้สร้างอาชีพ เมื่อเขามีอาชีพเขาก็จะกลับมาอุดหนุนเราอีกค่ะพี่ๆ การเตรียมดินของท็อปนะคะพี่ๆ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เราใช้รถไถห่างพรวนนะคะพี่ๆ ปั่นพรวนเลยค่ะ2รอบ ดินเนี่ยก็จะฟูหญ้าตัวเนี้ยที่อยู่ที่ดินเนี่ยน้องก็จะขาด มันจะทำให้ดินฟู หลังจากนั้นทำการปลูกลงไปเลยค่ะ มันจะมีที่กิ้งสำหรับปลูกข้าวโพด เราก็จะลดทุนแรงงานลง ลดต้นทุนการผลิตของเราลงอีกเยอะ พอขึ้น 14 วันเราใส่ปุ๋ยค่ะ จากนั้นทำการให้ดินที่โคน คือกบโคนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราปล่อยเลยรดน้ำแล้วเราก็พยายามดูนะคะพี่ๆ ถ้ามีน้องหนอนเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้มั่งนะคะ หรือถ้าหนอนระบาดหนักๆเนี่ยเราถึงจะใช้สารชีวพันธุ์ในการช่วยนะคะ เราไม่ได้ใช้แบบจนหนักนะคะทุกคน เพราะว่าต้นข้าวโพดของเราเนี่ยที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยเมื่อเราหักฝักออกแล้วท็อตเนี่ยจะทำการโม่ต้นนะคะ เพื่อเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์ต้นข้าวโพดก็จะอยู่ที่ตันละ 1,800 ถึง 2,000 บาทนะคะ